ถึงแล้วครับห้องน้ำยูนิเซ็ก นี่เลยที่เราหมายถึง แล้วคือแบบ คือถ้าเดินมาใช่ปะฝั่งนั้นน่ะ คือฝั่งของผู้ชาย คือถ้าสมมติว่ามันไม่ยูนิเซ็กอะฝั่งนั้นน่ะคือของผู้ชายฝั่งซ้ายคือของผู้หญิง ถูกปะแล้วคือจะเข้าให้ดู มันเป็นแบบนี้เว้ย มันเป็นห้องเป็นห้องอย่างนี้ แล้วด้านในก็เป็นห้องน้ำปกติใช่ปะแต่ว่ามันคือแบบ มี มีกระจก มี toilet มีประตูปิดอย่างแน่นหนา มีมิดชิด แล้วก็แบบมีที่ล้างมืออะไรเงี้ย มันเลยแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันปิดดีอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ความก็คือไม่เข้าใจว่ามันปิดดีขนาดเนี้ย ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมันจะเป็นยูนิเซ็กได้นี่หว่า คือแบบ อืม